ครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ FC เนาะครับที่ เสี่ยจวนครับเพิ่นเสร็จจากทำธุรกิจของเพิ่นเนาะครับเพิ่นก็มีเวลาครับมา เว้าความฝันหรือว่ามาให้แนวทางครับ เสี่ยจวนเนาะครับเลขวิ่งเงินล้านหรือว่าสายฝันเงินล้านครับเพราะว่าเสี่ยจวนเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่ครับเพิ่นก็ยากเนาะครับ ยากแล่นหน้าแล่นหลังธุรกิจหลายเนาะครับงวดที่ผ่านมาครับของเสี่ยจวน เข้าเทิงบนเทิงล่างเป็นตาสะอ่อน <laughs> เลขคำนวณ2กับ1เนาะครับมาเต็มๆแล้วก็ทะเบียนรถคันของเสี่ยจวนครับเพิ่นก็ตามอีกเพิ่นเลยได้บนได้ล่างครับก็ดีใจเนาะครับที่ FC สายบุญเนาะครับก็FC เสี่ยจวนครับก็ได้ตามเสี่ยจวนเพิ่นเนาะครับงวดนี้ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ FC ครับที่เสี่ยเพิ่นมาหอมาบ่เห็นยิ้มดอกยิ้มไปธุระคือกันนะครับ แตงโมโทรนำว่าเสี่ยเพิ่นสิมาทำคลิปก็ย้านบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ FC นะครับแอดยิ้มกับฟ้าวแลนมาครับก็มาสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีเสี่ยจวนนำกันครับสวัสดีอ้ายสวัสดีคร
ค่ะ
ครับสวัสัดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
FC ทุก
ครับ
ะ
ท่านเด้อโอ้
ครับผม
คือฮอด
ขึ้นฮอด
คือฮอดคือเก่า
<laughs> ครับผม
แล้วบ่ได้มาหลายงวดแล้ว
ครับผม
ก็บ่อยากบอกย้านบ่ถูก
ครับ
ค่ะ
เลขเข้าพรรษานั่น เข้าพรรษาถูกงวดเดียว
ครับ <laughs> ครับผม
แล้วบ่อยากบอกเพราะว่า ไปอยู่เยอรมัน
โอ้ครับ
พอดีไปรับลูกสาวพอดีลูกสาวจบมา พอดี
โจ
จบด็อกเตอร์แล้วครับเป็นด็อกเตอร์
จบโอ้จากเยอรมันบ่ครับ
ครับอยู่มหาลัยพอดำ
โอ้ครับผม
พอดีจบได้ไปรับลูกสาวมาเมื่อนั้นก็ อ้าวสิบ่มีเลขซื้อก็ได้ซื้อเลขลูกสาว 37นะครับที่มันออก 37ครับ626นี่แหละ
ครับผม โอ้ ครับผม
ละได้ถือเท่เดียว
อืม
ถึงได้37เพราะสาวเกิดลูกพอดี
ครับผม
นั่นล่ะได้37ตัวเดียวก็บ่ได้ฝันตัวนั้น
ครับ
ที่วัดวังนึงหั่นน่ะ
ครับผม
ขับรถไป นกตกลงมาใส่รถผม
ครับผม
คันรถเบนซ์เนาะ
คันเบนซ์บ่ครับ
ครับ
อ
เลขืทะเบียนมัน121
ม โอ้ครับ
ผมเรียกว่า มันบอกเลขบ่แล้วได้ซื้อไว้เลขถูกตัวนึงนะครับ
อื ม <laughs>
คันนึงก็ไปยางหัวอีกว่าดิคันรถแว่นน่ะ
ครับผม
ทะเบียน538ตัวนั้น
โอ
แล้วได้ถือบนล่าง
้
นั่นล่ะได้แน่
ครับอืมคันฟอร์ดคันใหม่นี่บ่ครับ
ครับ
อืม
แล้วได้แน่แล้วอันนี้ คือมั่นใจว่าสิออกแล้วจังมาบอกอีกดิ
ครับผมงวดนี้ฝันหรือว่าจั่งใดครับเสี่ยจวน
ฝัน
ฝันอืม
อันมันหลายมื้อฝันเนาะเดี๋ยวผมบอกมื้อแรกนะครับเด้อ
ครับ ครับผม
ผมฝันมื้อแรก เพิ่นว่าเลขออกแล้วว่าซั่นแต่ว่ามันสิบ่ออกดอกผมเลข
ครับผม
ถามว่าออกแล้วมันสิบ่ออกแต่ผมบอกความฝันให้ FC เพิ่นฟังเนาะ
ครับผม
ผมฝันว่า เลขออก33ล่างว่าซั่น
อื ม
บนออก35ว่าซั่นเอ้ามันคือมีแต่3แท้ว่าซั่นผมว่า
ครับผม
แล้วมันขึ้นต่องวด คือมันออกเลขแล้วไหมยิ้ม
ครับผม
ได้33กับ35
โอ้ แต่ต่องวดบ่ครับนี่
แม้ตอนจะต้องงวดบัดนี้เรียกว่าฝันใหม่อีกเด้ป่ะ
ครับผม
ว่างาน3มื้อขึ้นหลังน่ะ
ครับ
ฝันว่า ไปเอี้ยงไปพ่อบักส้มเขียวหวานเพิ่นหลุดลงรถเพิ่น
ครับผม
หน่วยหนึ่ง ผมว่าจะไปคืนให้เพิ่น แต่เพิ่นรถเพิ่นเลียนไว้
อืม ครับ
แต่มันมีเบอร์อยู่บักส้มเขียวหวานมันเขียนไว้
โอ้
เบอร์สีขาวแม่เขาเขียนไว้
ครับผม โอ้ เบอร์ราคามันนั่นน่ะ
เบอร์ราคาเบอร์ใหญ่เบอร์น้อยก็บ่รู้จักมันเขียนไว้4กับ2
4 กับ 2 <laughs>
เออ เอาเบอร์4กับเบอร์2อะไรไม่ใช่
ครับ อืม เบอร์ 4 กับเบอร์ 2
เอามันเป็นจังได๋คือเป็นจังซั่นเลขครับ
ครับ ฝัน อันนี้ฝันแต่ต่องวดบ่ครับเสี่ย
บ่นั่นฝันตรงก็คือ33กับอันนี้
ครับผม
33กับ35
อืม
ที่นี่น่ะ มาฝันเห็นบักส้มเขียวหวานมันหลุดรถเพิ่นลงมา
ครับผม
จังซี่นะ
ครับ
มันเหี่ยบ้านเฮาว่ามันเหี่ยลงรถน่ะ
เออมันเหี่ยลงรถล่ะครับ <laughs>
<laughs> ผมเลยเอาไปเอา ไปเอาไปคืนเพิ่นเพิ่นรถเพิ่น
ครับ
ไปก่อนบ่จอดเลย
ครับ
เดี๋ยวอยู่ในเบอร์ส้มเขียวหวานมันมีก็เขียนไว้เบอร์ เป็นเลข4กับเลข2 บ่ได้ตรงเรียกกันจังซี่แหมครับ
ครับผม ครับผม
มันเอา4แล้วก็2มาทางใต้นี่แหม
เออ
และ FC สิซื้อจังได๋บาด
ครับ FC เพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อ 42 เพิ่นฝันดีครับว่าซั่นว่า
เนี่ย มันบ่สิตัวเดียวกัน
เออ ครับ
เพราะว่ามันเป็นความฝันเด้ของผมน่ะ
ครับ อะฮะ
ที่ผมบ่บอกผมย้านพี่น้องเพิ่นเบิดเงิน
อืม
ผมอยากเพิ่นบ่ถูกถ้าบอกผมอยากให้เพิ่นถูกโลดจังซี่นะ
ครับ FC ว่าเฮียบ่แม่นเลขสิออก 4224 ล่างบ่ว่าซั่นว่า <laughs>
เนี่ยมันคือเป็นจังซั่น มันตกรถเพิ่นเนาะ
ครับผม <chuckles>
เพราะว่ามันเป็นความฝันแล้วมันเป็นอันเบอร์4กับ2
ครับผม
มันจะเอาจังว่าใส่คือจะเอาส้มเขียวหวานใส่โลด
อืม
มันกลมเนาะ
ครับ <laughs>
<laughs> เอา0402งามบ่
0402 ติครับ
เออ
เออ อะ เสี่ยจวนว่าเอาส้มเขียวหวานใส่เนาะครับ
เออมันเป็น
0402
เนาะคือบ่
อืม ครับผม ก็คืออยู่แหล้วครับ อืม
แล้วมันเป็นความฝันเนาะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องของมันสิเป็นจังไดก็บ่รู้จัก
ครับ
แต่ว่าผมมั่นใจว่าจะมีล่ะครับมันเห็นเป็นชัดเจนใน4กับ2
อืม 4 กับ 2 นี่
เออเพราะว่า ผมฝันว่าเลขออกแล้ว33กับ35น่ะคือสิบ่ออกดอก
ครับ เพราะว่าเคยฝันมาแล้ว
เคยฝันมาแล้วมันบ่เคยถือแต่ว่าออกแล้วจังซี่นะ
ครับผม แต่ว่ามาฝันมื้อรุ่นนี่คือฝันว่าบักส้มเขียวหวานนี่
เออลงรถเพิ่น
ลด ลบครับ อื
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ม ครับ
อัน33กับ35คือจะบ่ออกคือจะเอามาใส่ตัวนี้ซะ
อืมเอามาใส่ตัว
เออเอา3มาใส่4ก็ได้3 มาใส่2ก็ได้ดีบ่
ครับ โอ้34 32สิบ่ครับ
เออ04 02 34 32
เออครับ
54 52ไปให้6ตัวลงไป
ครับ
ค่ะ
เนาะ
สามสามสี่
32
32ครับผมแล้วก็ ตัวใดก็
54 52
54 52เนาะครับ
ไอ้สมยบาลมันศูนย์เลยเอาไปเนาะเออมันกลมเอา0
ครับ
04กับ02ซะ
04 02 ครับผม
เออบ่หลายตัวแล้วก็เรียกเอาเนาะ
ครับเรียกเอาครับ
ให้เพิ่นเรียกเอาซะ
ครับ
แต่ว่าผมว่ามันจะแม่นอยู่ว่าจะแม่นอยู่ครับ
24นี่เอาบ่ครับนี่24
เอาไว้นำหน่อยเนาะ
เอาไว้แล้วนะครับเนาะ
ห้ามกันแปดสุดกัน
กันแปดครับ <laughs> เป็นตัวกันแปด
เออกันเอากันไว้เด้อ
ครับ
เออห้ามมันลวงเนาะ
บัดนี้ถ้าแม่นคำนวณนี่เสียนี่อันใดคันแม่นเลขเพิ่นสิเอาไป วิ่งนี่เพิ่นสิเอาเสี่ยจวนสิจัดให้เพิ่นตัวใดครับผม
มั่นใจนะ
ครับผม
คือตัวมั่นใจในที่เด้อผมมั่นใจ2ครับ
2
เออ
อืมครับ
ผมว่าจะวิ่ง2ลองเบิ่งของผมเฉพาะส่วนตัวผมนะครับ
ครับ
ผมจะวิ่ง2
เสี่ยจวน อืมเสี่ยจวนมัก2เด้อครับเด้อ
อืม4ก็บ่มักเท่าใดดอก
ครับ
เออก็เอากันไว้แน่หน่อยๆก็พอ
ครับ2 2นะครับเนาะ
เออว่าจะเป็น2เอาวิ่ง2โลด
ครับโอ้ยวิ่งให้ตัวเดียวเลยครับ
เอาโคโลโลด
โคโลเลย
<laughs> หามันถูกเนาะแต่ว่านั่นว่าล่ะ
<chuckles> ครับผม อันใดมันก็บ่แน่นอนเนาะครับ
บ่แน่นอนหรอกเลขผู้ใดก็ได้
ครับ
บ่มีไผบอกถูกตลอดแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
บ่มีไผบอกถูกตลอดแล้วก็บ่ผิดตลอดนะครับ
เพราะว่างวดมื้อหนึ่งมันก็มาคักเนาะครับ
มันมาแล้วของผมถูกแล้วเริ่มถูกแล้วผมเรียกว่าล่ะ
เออ
เมื่อว่าผมถูกบนล่าง
<chuckles> ครับผมบนล่าง
อืม
ครับ
แต่วันนี้เขาได้บนล่างเนาะ
ครับผม
เลขรถผม121 ผมซื้อ121
ครับ
112 จังซี้มันไปออก221เหยียบได้3ตัว
อื ม ออก <laughs> ครับเกือบเป็นได้สามตัวเนาะ
<laughs> เหยียบไปถึง3ตัวครับ
ครับงวดนี้มั่นใจหลายบ่เสี่ยจวนงวดนี้ครับ
เออ ก็ว่ามั่นใจคือกันล่ะครับ
มั่นใจคือกันเนาะครับเนาะ
มั่นใจคักอยู่
ครับ
เออว่ามันสิเป็น ท้าย4กับท้าย2มันรูดเอารถได้รถล่ะผู้อันนั้น
โอ้ท้าย
ผู้มีเงินหลายน่ะ
ครับท้าย4ท้าย2คือรูด
เออมันเรียกกันว่าจังซี่4กับ2 แม่น
อื ม
4แล้วก็2จังซี่แหม
โอ้มันอยู่ไอ้ตัวนี้ตัว
มันตรงกันไปจังซี่แหมมันบ่มันเออมันเป็นจังซี่น่ะ
อยู่ตรงกันเลย ครับผมอืม
นั่นล่ะไอ้ FC
ครับเอา
ที่อยากมาบอกนี่ให้ FC เพิ่นได้เด้อครับ
อืม4ก็เป็นตัวกันไว้เนาะครับเนาะ
เออกันไว้หน่อยๆก็พอกันแต่ทุน
ครับผม <chuckles>
เพราะว่า มันกำลังเข้า
ครับผม
เรียกผมช่วงเข้าพรรษาสิบ่ใครเข้าดอกรีม
ครับผม
ก็คือเขาของปู่ล่ะบ่ใครเข้าเนาะ
ครับ
ถามว่าเข้ามาเข้าช่วง ออกพรรษาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
คือสิแม่นแล้วล่ะบัดนี้
ครับ
เพราะว่าให้ FC ถือใส่ปีใหม่ซะ
ครับผม
ให้เพิ่นมีเงินซะ
ถือว่า ของขวัญปีใหม่ติครับเสี่ย
ให้เป็นของขวัญปีใหม่
ครับผม
ที่ผมว่าผมบ่ใครมาผมอยากบอกว่าถือ
ครับ
ถ้าไว้เห็นคลิปนี้แล้วก็ลองเบิ่งครับ
ครับผม
ถ้าท่านมักตัวใดท่านก็เอาใส่ของผม
ครับ
ผมว่าบ่พลาดล่ะงาน
ครับ
มั่นใจเพราะเรื่องพวกนี้มันออกสัญจรมันบ่ยิ้มเนาะ
ครับผม สัญจรครับ
สัญจรอยู่เชียงใหม่บ่เนาะ
ทางเชียงใหม่ครับ ภาคเหนือครับผม
เออๆพอดีแล้วพอดีบุญปู่เฮามื้อใดก็
วันที่ 9 ครับผม
พอดีถึงตัวนี้ก็มาทำบุญก็ได้เนาะ
ครับผม
มาทำบุญวันที่9นี่เนาะกันเนาะกลองยาวบ่
ถือ ครับ ก็บ่แน่ ก็มีกลองยาวครับ มื้อคืนมีหมอลำครับ
ถึงก็คือมีหมอลำอีก
ครับ เฉลิมพลกับอาจารย์สมจิตครับผม
โอ้เพิ่นสิมา
ครับผม ตอนกลางคืนมีหมอลำ
อ๋อ
ครับ เสี่ยก็ต้องมาเบิ่งเดะเออ <laughs> เออ
ก็มาเบิ่งล่ะ มาเบิ่งคือสิขึ้นไปร้องเพลง
ครับ เอาเสี่ย <laughs> เสี่ย
แข่งกับเพิ่นพู้นบ่ นี่ไปว่อนๆเทิงฮ้านคือเพิ่นพู้น
ครับผม <laughs> ครับ
เพื่อเพิ่นมาเนาะก็สิอาจสิวันกลางวันนี่มันมื้อบ่
กลางวันก็นี่ก็มีกลองยาวล่ะก็เพิ่น
เริ่มจักโมง
ก็เริ่มแต่โมงหนึ่งโมงเช้าพู้นล่ะครับ
เนาะ
เพราะว่ามีใส่บาตรตักบาตรพร้อมครับ
FC เพิ่นอยากมาก็บอกเพิ่นมาได้บ่
ก็มาได้ครับ มาได้ครับ
มาเด้อ FC เด้อเพราะถูกเลขแล้วก็มาโลด
ครับผม ได้โชคแล้วก็มาครับผม
มา
เออ
ถ้าลางคนอยากมาเห็นถ่ายรูปกับผมก็มาโลด
ครับ ฟรีครับ ถ่ายรูปกับเสี่ยจวนครับ <laughs>
บ่เอาเงินเด้เนาะ ให้ FC อะนะมาแล้วเด้อ
ครับผม ครับผม
ลองซื้อลองเบิ่ง
ให้ค่ารถค่าน้ำมัน ให้ค่าบุญแล้วเออ
แม่นๆๆคิดว่าเข้าแล้ว
ครับผม
แล้ววันนี้ผมถือบนล่างวันนี้ผมต้องถือบนล่างอีกล่ะ
ครับ ครับผม
แล้วคิดมั่นใจว่าวันนี้จะไปบอก FC เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็รอท่าสั่งก๋วยเตี๋ยวโลดบ่
สั่ง ก็แล้วแต่เสี่ยครับ <laughs>
เออ คันซื้อได้ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวโลดเนาะ
คันซื้อได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเลยบ่ครับ
เออ <laughs> อ้ายอยู่ขอนแก่นก็ว่า
<laughs> จัดเลยครับ
มันสิไปท่าเอาโลดแหล้วได้บ่ว่าซั่น
เอ
ป๊า
อ <laughs>
ดเท่านั้นล่ะ เรียกน้องมาแล้วสิไปท่าเอาเลยว่าซั่นบัด
เสี่ยจวนเว้าความฝันให้ฟังแล้วจะไปถามเลย
สิซื้อแล้วก็สิท่าเอาไว้อยู่เฮ็ดปานนั้นเถาะหั่นดอก
<laughs>
โอ้ยไปหาท่าดอกอย่ามาบ้านเจ้าของซะก่อนเด้อดอก
ครับ
สิไปซื้อแล้วสิไปท่าเอาโลดว่าสิ
<laughs>
อย่าเอาปานนั้นเถาะแต่ว่าคิดว่ามันสิมีอยู่อัน FC เด้อ
ครับ
คิดไว้แล้วก็มีเลขตัวนี้วิ่งไว้บ่เสียหายครับอยากให้ FC ถูก
<chuckles> ครับผม
เนี่ยยากปานใดก็มาเด้อยากบ่าย2แล้วนะบ่าย2แล้วเนาะ
ครับ บ่าย 2 ครับผม
บ่รู้ผมบ่มีเวลาจักเม็ดมื้อนี้หมดมื้อแล้วก็ไปงานร่วมงานเพิ่นต่างๆมันเชิญไปนะครับ
ครับผม ครับ
ก็เลยขอเวลามาใส่ให้ FC จักหน่อย
ครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเสี่ยจวนเนาะครับ ที่เพิ่นยากปานใดเพิ่นก็มา เพิ่นไปงานพระพิธาปลุกเสกมาที่นี่เนาะครับเนาะ
อืม เออ
ครับ ของวัดบ้านดอนภู ครับที่ลง
เออ
ที่ FC มาเที่ยวด้วยหลายๆนั่นล่ะ
ครับ
ครับ เสี่ยจวนเพิ่นไปเป็นเกียรติในงานแล้วเพิ่นก็มาทำคลิปให้
ไปเกี่ยวงานไปอันนั้นไปเสิร์ฟน้ำให้เพิ่น
โอ้ เสิร์ฟน้ำ
เพิ่นเป็นประธานเสิร์ฟน้ำ
ครับผม <laughs> ถือว่าบุญหลายแหละครับเพราะว่าครับ
<laughs> เออเพิ่น หลวงปู่เพิ่นมาเพิ่นพระเกจิดังๆเพิ่นมาหลายคน
ครับผม
นั่นละวันที่เก่าเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมาพอครับผมอยู่นี่เนาะ
ครับผม
เอา FC เอาซั่นล่ะเนาะ
ครับผม
ให้พรบ่เหรอ
แล้วแต่เสี่ยจวนครับให้เลยครับ
ให้พรเพิ่นว่าเอาโยกมือครับ
ครับผม เออ
อายุวันโนสุขังพลังให้ FC ร่ำรวยทุกหน้าทุกตาด้วยครับเด้ออยู่ดีมีแห้งร่ำรวยใช้ปี68ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ของน้องไอ้นะครับทึ่งของแตงโมและก็ของแอดยิมครับมื้อนี้ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ FC เนาะครับที่มีครับเสี่ยจวนครับเพิ่นมาแบ่งปันแนวทางเนาะครับแนวทาง ครับงวดวันที่1ตุลาคมพศ2567เสี่ยเพิ่นก็ ยากปานใดเพิ่นก็มาเนาะครับขอบจากแบ่งปันแนวทางครับให้ FC ครับถึงคิดฮอด FC พร้อมล่ะครับเพราะว่า เพิ่นก็ ยากได้กับลูกสาวเพิ่นเนาะครับลูกสาวเพิ่น ครับ เรียนจบเนาะครับ ครับทางเยอรมันเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็ครับแล่นหน้าแล่นหลังเนาะครับหลายสิ่งหลายอย่างครับแล้วก็ <coughs> มื้อนี้นะครับเพิ่นก็มาหอรอบหนึงแต่ว่าแอดยิมบ่อยู่แอดยิมไปธุระนะครับ แตงโมก็เลยโทรนำว่าเสี่ยจวนเพิ่นสิมาให้แนวทาง ให้ FC เนาะครับเนาะให้ FC ครับยิ้มกับฟ้าวมาเพื่อจะนำแนวทางของเสี่ยจวนให้ FC ทุกผู้ทุกคนครับขอขอบคุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเสี่ยจวนครับบอกว่าหาซื้อได้เนาะครับสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยงวดนี้ก็ได้ ผู้ลางคนเสี่ยจวนปล่อยไปให้แล้วไปนั่งคันได้ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วสินั่งถาวได้ว่าซั่นว่าครับนี่ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะเพราะว่าอันนี้แนวทางเนาะครับทั้งแอดเอ็มก็เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับของเสี่ยจวนงวดวันที่1ตุลาคมเนาะครับเนาะ1ตุลาคม ครับ ครับ1 ธันวาคมครับ1ธันวาคมครับเสี่ยจวนเน้น เน้นวิ่งหรือว่าวิ่งให้เนาะครับเนาะครับวิ่งให้ก็คือ2เนาะครับมา2งวดนี้ ครับผู้ใดติด2คือสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยว่าซั่นว่างวดนี้ผู้ใด วิ่ง2ครับก็คือสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยครับผมแล้วก็วิ่ง4นี่คือเป็นตัวกันนะครับเด้อ4นี่ตัวกันครับผม2นี่เป็นตัวเน้นครับผมกับพิจารณาดีๆครับเสี่ยจวนจับคู่ให้ครับมี3 4 3 2 5 4 5 2นะครับแล้วก็0 4แล้วก็0 2ครับผู้ใดโทรมาแล้วก็ เสี่ยจวนเพิ่นฝันเนาะครับเพิ่นฝันว่า ครับเสี่ยจวนฝันว่าฝันขึ้นแรกฝันว่าเพิ่นตีเป็น33มาละแต่ว่าเพิ่นว่าฝันว่าเลขออกแล้วแต่ว่าระหว่างมันบ่ออกเนาะครับเนาะครับฝันว่าเขามาบอกว่าเลขออก33แล้วก็3หยังนี่ละยิ้มก็จำบ่ได้ก็ติดตามในคลิปได้ครับเด้อแล้วก็ เลาะมือเสี่ยจวนสิมาคือเมื่อวานเนี่ยเนาะครับเพิ่นก็ฝัน ครับเพิ่นฝันว่ารถคันหนึงแก่บักสมมาแก่บักสมเขียวหวาน ครับลูกทอมปั้นเนี่ยแหละครับโล่นลงพื้นเนาะครับก็มีราคา ตัวเลขอยู่หน่วยบักสมพร้อมเลข2อยู่บน เลข4อยู่ข้างล่างนะครับมันจะเป็นขีดเลข4อยู่ข้างล่างคล้ายๆเฮ็ดเลี่ยงกันแบบเลขไอ้ทูบเสียงไทยเนาะครับเนาะ2อยู่ข้างบน4อยู่ข้างล่างครับเสี่ยจวนคือว่าจะเป็น24บ่ยิ้มบ่ซั่นว่าเสี่ยจวนเลยตีเป็นครับบักสมเขียวหวานเป็น00กลมๆว่าซั่น เสี่ยจวนก็ได้ตีใส่เนาะครับ0402แม่แตงโม ครับ04นะครับเนาะ04กับ02ครับแล้วก็ นี่ครับเหลือเลขบักสมเขียวหวานนะครับเด้อความฝันก็คือตี04กับ02ครับผม แล้วก็ อันนี้ตีเป็นตัวกันในพร้อมแล้วก็ว่าเน้นพร้อมละ34 32 54 52ครับผม ครับนี่ครับของเสี่ยจวน1 2 3 4 5 6มี6คู่ ครับคันผู้ใดบ่มักตัวใดก็ตัดออกท่านเสี่ยจวนว่า เงินระวังตัวตัดมันออกเด้ <laughs> ครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเสี่ยจวนก็มาเต็มๆนี่แตงโมครับเข้าบนเข้าล่างเนาะครับแต่ว่า เลขคำนวณของเรา ครับ มาทั้งคู่เลย2กับ1เนาะครับแล้วก็เพิ่นได้โชคบนล่างงวดเมื่อกี้เสี่ยจวน แล้วก็งวดนี้ครับเพิ่นว่าผู้ใดบ่ถิ่ม2คันซื้อได้ลอตเตอรี่ได้ บ่ถิ่ม2ว่าซั่น สั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยว่าซั่นว่า ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะครับกับบ่แม่นฟันธง แล้วก็บ่แม่นนั่นนะเนาะครับแล้วก็เป็นแค่ แนวทางเด้อครับเด้อ รอกินก๋วยเตี๋ยวได้เลยว่าซั่นครับให้โชคๆมันๆแตงโมไม่ยังเพิ่มเติมบ่ครับ ครับแตงโมก็บ่มีหยังเพิ่มเติมเนาะครับเนาะให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆด้วยตัวเลขของ เสี่ยจวนครับคำนวณได้2เนาะครับ เน้นเลยว่าซั่นว่า จะผู้ใดติด2บ่อดตายเนาะครับเนาะ ครับผมแล้วก็34 32 54 52มักคักก็คือ04กับ02ว่าซั่นเสี่ยจวนครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมจะขอจบคลิปเสี่ยจวนลงเพื่องซ้ำนี้ก็ขอ FC ทุกๆท่านเนาะครับมื้ออื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ครับมีช็อตเด็ด ครับปู สิสอนคติธรรมลูกหลานใส่1 ธันวาคมนะครับเนาะฟังดีๆพิจารณาคักๆมื้ออื่นนะครับเด้อครับ ลูกหลานสิได้ฟัง FC สิได้ฟังเสียงปูตานะครับเนาะครับผมสุขๆมันๆลำๆด้วยๆกันเบิดทุกผู้ทุกคนสอนคติธรรม แต่ว่าปูชีพขาวครับสีมานั่นบ่ก็รออีกเทื่อนึงเนาะแตงโมเนาะ ครับผมหรือว่าจะมีแต่ปูตาเนาะครับก็มื้ออื่นรุ่นกันครับแต่ว่าปูตาเนี่ยมาแท้แน่นอนครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโม กราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ